สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมิถุนายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ ก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวง เพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าไพ่ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ Eight of Cups Queen ถือดาบ ไพ่ Nine of Swords แล้วก็เป็นไพ่ Ten of Pentacle นะครับ ส่วนไพ่สุดท้ายได้เป็น Eight of Pentacle นั่นเอง โอ้ไพ่ค่อนข้างดูดีนะครับ แต่ก็อาจจะมีความซีเรียสนิดนึงกับในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะต้องพยายามเหมือนกับปรับหรือเคลียร์นะครับ กับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันบ้างในช่วงเวลานี้นะครับ ชาวมังกรอาจจะต้อง ใช้ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะครับ ในบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องพยายามมีเหตุและก็มีผลบ้างกับในเรื่องของการตัดสินใจ เพื่อที่เราจะได้มีจุดมุ่งหมายนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น อะไรที่คุณกำลังมีความรู้สึกว่ามันหนักใจ มันท้อใจ มันทุกข์ใจ ขอให้คุณพยายามปล่อยวางนะครับ อดทนต่อสู้ ราชินีถือดาบ คุณอาจจะต้องมีเหตุมีผลกับการใช้ ความรู้สึกกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณอยากปรับ คุณอยากเคลียร์ คุณมีเรื่องไม่สบายใจ ให้คุณพยายามลองค่อยๆแบบใจเย็นๆนะครับ ลองค่อยๆพูด ค่อยๆจากันไปนะ ความรักความสัมพันธ์นะมันต้องถนอมน้ำใจกันนิดนึงเนาะ Eight of Cups นะครับ ถ้าเรามีพลังงาน มีความรู้สึกในการคิดในการตัดสินใจที่เราอยากจะมีการ ได้รับความรักความสุขกันเต็มๆ คุณก็ต้องพยายามดูแลเอาใจใส่กันและกันให้มากขึ้น มองโลกในแง่ดีให้มากขึ้นนะครับ มีไพ่ใบนี้ 10 เหรียญมา แปลว่าคุณยังมีโอกาสที่จะมีอนาคตกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความลงเอยกันนะครับ กับในเรื่องของความ successful ได้ แล้วก็มีไพ่ใบนี้ 1 เหรียญมาด้วยนะครับ 1 เหรียญแปลว่าตัวคุณเองสามารถที่จะมีโอกาสกับความมั่นคงในเรื่องของความรัก หรือว่าอาจจะมีความรักที่มันเป็นแบบรูปธรรมมากขึ้น ในเรื่องของความรักที่มันเป็นแบบความชัดเจน หรือความมั่นคงมากขึ้น 1 ถ้วยก็เป็นพลังงานของการที่เรารักตัวเองนะครับ ถ้าตัวคุณเองพยายามรักตัวเองมากเท่าไหร่ คุณจะเห็นคุณค่าของความรักความสัมพันธ์ที่จะเหมือนกับ สอดคล้องกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาได้นะครับ การที่เรารักตัวเอง เราจะเห็นคุณค่ากับทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่านะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะการมองโลกในแง่ดีมันทำให้เราเปิดใจมันทำให้เราเปิดรับเพราะถ้าเกิดเรา negative หรือว่าเราคิดเหมือนราชินีถือดาบแต่จริงราชินีถือดาบก็ไม่ใช่ถือคำว่าไม่ดีหรอกนะครับแต่ดูจริงจังซีเรียสเกินไปแล้วก็ค่อนข้างกดดันด้วยนะกดดันอะไรกดดันตัวเองกดดันเขาด้วยมันก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นลงตัวได้ยากหน่อยนะครับอันนี้เราก็ต้องเปิดใจอย่างไพ่หนึ่งถ้วยแล้วรักตัวเองคุณจะมีความรู้สึกที่แบบโอเคมากกว่านี้เท่าที่ดูนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันต่อเลยนะครับ ราชาถือเหรียญมา ราชาถือถ้วยก็มา เด็กถือไม้ ไพ่เดอะสตาร์ ไพ่ใบสุดท้ายคืออัศวินถือถ้วยอิทธิพลใต้สำรับว้าว2ถ้วยนะครับไพ่ล่างดีหมดทุกใบเลยแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรยินดีด้วยนะครับคุณกำลังจะก้าวข้ามผ่านความทุกข์ใจขอให้คุณอดทนตั้งใจและเปิดใจยอมรับนะครับความรักความสุขกันที่เราจะมีความมั่นคงต่อกันและกันกำลังจะเกิดขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามากขึ้นนะเท่าที่ดูนะครับ1เหรียญ1ถ้วยนะครับแล้วก็เป็นไพ่10ถ้วยนั่นเองความรักความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสมีความมั่นคงแบบ successful ได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวเพราะความรักของคุณนั้นมีพลังงานของการที่เราจะได้รับความสุขการเติมเต็มความรักที่มีต่อกันมีความสุขมีความหวานชื่นต่อกันมีในเรื่องของ commitment เกิดขึ้นนะครับมีอิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่แบบนี้คือเป็นไพ่2ถ้วยนะครับ2ถ้วยเนี่ยยังมากับ10เหรียญด้วยนะครับ1เหรียญก็มา1ถ้วยก็มาคือแบบมาเต็มอ่ะดังนั้นนะชาวมังกรลัคนามังกรบอกเลยนะครับว่าแค่คุณ move on กับความรู้สึกที่มันอาจจะเป็น negative ในวันวานนะครับคุณอดทนคุณต่อสู้แล้วอย่าซีเรียสจริงจังเกินไปนะครับปล่อยวางให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วคุณจะมีความรักความสุขกันเต็มๆจะมี commitment มีความรักที่ลงเอยกันความรักที่ลงตัวความรักที่มีความผาสุกได้จากไพ่10เหรียญนะครับ2ถ้วยนะ1เหรียญ1ถ้วยคือพลังงานของการที่เรารู้จักที่จะปรับและ อลุ่มอล่วยกันนะครับแล้วก็มีความรักความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ดีขึ้นมีการผสมผสานที่มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ผมพูดอยู่เสมอว่าเวลาเราค้นหาจิ๊กซอว์200 2,000 ตัวนะครับเป็นหมื่นตัวบางทีเราอาจจะหากันยากแต่ในที่สุด นะครับเมื่อเราต่อให้ครบนะหนึ่งภาพเราก็จะต้องเจอกันในท้ายที่สุดแล้วความรักความสัมพันธ์มันก็จะลงรอยกันนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เหล่านั้นทำให้ความรักของคุณนั้นเติบโตและพัฒนาไปอย่าง ความสุขที่ดีแล้วก็ความรักที่คุณอาจจะต้องการหรือโหยหามันเนี่ยเราจะได้รับโอกาสสิ่งเหล่านั้นนะครับความมั่นคงความรักความลึกซึ้งยังมีต่อชาวมังกรแล้วก็ลัคนามังกรมากๆเลยนะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเป็น5กับลัคนาคือตำแหน่งปุตตะปุตตะเนี่ยหมายถึงความสุขความสมหวังนะครับแล้วดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะดาวพฤหัสบดีก็จะทำหน้าที่ในลักษณะของการให้ ความเป็นราชเกณฑ์ด้วยเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่5หมายถึง ความคิดนะครับหมายถึงในเรื่องของความสุขความสมหวังกำลังจะเติมเต็มสิ่งเหล่านี้ให้กับตัวคุณนะครับดังนั้นก็ถือว่ายินดีกับชาวราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรด้วยนะครับ ความรักของคุณจะมีความโดดเด่นมากขึ้นความรักความสัมพันธ์ของคุณจะมีความหวังใหม่ที่ดีเกิดขึ้นไพ่ The Star มาด้วยนะครับ The Star หมายถึงการปล่อยวางถ้าเรากำลังเจอวิบากกรรมเจอความทุกข์เจออะไรที่ยังเป็นความเครียดความซีเรียสต่อกันให้เราปล่อยวางแล้วค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลง The Star เข้ามาเนี่ยแปลว่าการฮีลใจตัวเองนะครับการที่เราอาจจะต้องพยายามปล่อยวางแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอารมณ์อร่วยกันไปนะครับเพราะว่าในช่วงเนี้ยเท่าที่ดูเนาะก็อาจจะมีตัวเราอะที่ค่อนข้างแข็งนะครับเราแข็งเกินไปบางทีมันก็เกิดความรู้สึกอึดอัดใจมีความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจนะแต่ถ้าเราพยายามปล่อยวางแล้วทุกอย่างมันก็น่าจะโอเคขึ้นมีความสุขมีการ ที่จะแบบก้าวไปสู่ความสำเร็จได้เนาะเขาอาจจะยอมอ่อนให้คุณมากขึ้นก็ได้เพราะความรักความสัมพันธ์เนี่ยไพ่มันค่อนข้างดูดีมากๆเลยนะครับแค่เราอาจจะต้องให้เวลากับในเรื่องของการตัดสินใจมีราชาถือเหรียญและราชาถือถ้วยมาพร้อมกันราชาถือเหรียญคือความมั่นคงนะครับความแบบ อาจจะดูนิ่งดูเงียบไปบางครั้งแต่ก็สามารถที่จะแบบ control ในเรื่องของภาวะอารมณ์ได้ดีขึ้นส่วนไพ่ราชาถือถ้วยก็คือความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะมีต่อตัวเรา ความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีต่อตัวเราที่อาจจะต้องการในเรื่องของความรักในการเติมเต็มกันและกันมากขึ้นนั่นเองนะครับยังมีไพ่อัศวินถือถ้วยด้วยอัศวินถือถ้วยแปลว่าการเดินทางของความรักความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนามีการเติบโตมีการต่อยอดแล้วก็เดินไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ไพ่พลังงานของไพ่ถ้วยเนี่ยมีทั้งหมด3ใบนะเท่าที่ดูแล้วก็เป็นพลังงานที่ดีด้วยแล้วก็ไพ่เหรียญก็มีพลังงานทั้งหมด3ใบเช่นกันนะครับไพ่ถ้วย1 2 แล้วก็3ส่วนไพ่เหรียญก็1 2 3เห็นไหมครับมาอย่างละ3แล้วธาตุดินกับธาตุน้ำเนี่ยเป็นธาตุที่เกื้อกูลกันไม่ใช่ไพ่ถ้วยมี4นะครับอิทธิพลใต้สำรับ2ถ้วยด้วยมี4ใบดังนั้นเนี่ยคือมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังมากๆเลยขอให้เราเปิดใจยอมรับแล้วพยายามประคับประคอง passion ของเราให้มากขึ้นนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือคงมันไว้ในสถานะที่เติมเต็มกันและกันได้มากขึ้นแล้วคุณจะมี พลังงานกับความรู้สึกที่ดึงดูดใจเขาได้ค่อนข้างดี และทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้น successful แล้วมี commitment ที่ดีต่อกันครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ